เมื่อป้าแดงโดนคนดูแซวกลางไลฟ์จนเสียอาการ
มาเดี๋ยวเราจะมาสอนผู้เล่นใหม่เล่น เก้าสิบเก้าคืนในป่า
ได้
ผู้เล่นใหม่หรือแฟนใหม่ครับ
ได้จริงใช่ไหม
ผู้เล่นใหม่ทุกคนใจเย็นเดี๋ยวเพิ่งแซวกันครับอย่าเพิ่งแซวเพิ่งพามาเล่นวันนี้โย ใจเย็นคุณคุณดูใจเย็นค่ะคุณดูใจเย็นนะคะเพิ่งมาเล่นด้วยกันวันแรกนะคะอ่ะอยากให้พี่เอื้อทำอะไรพิมพ์มาพิมพ์มาคอมเมนต์พิมพ์มาเร็ว
ให้พี่เอื้อแกล้งจีบป้าแดงครับ
เฮ้ย
มีเด็ก
พี่เอื้อชอบคนแบบไหนครับ
วางเหรอ
ป้าแดงอย่ายืมเยอะครับอาการมันออกเดี๋ยวพี่เขารู้
โอ้ว่าสายตามันหลอกกันไม่ได้
ทำไมวันนี้ยิ้มไม่หุบเลยครับป้า
เฮ้ยแซวเกินก็แค่พามาเล่นเฉยๆครั้งแรก
หนึ่งซี่ที่ป้าฝันได้ดังฝันแล้วใช่ไหมครับ
จริง หลักการมันคือปอกคอแปลว่าเชื่องไม่ใช่
ให้พี่เอื้ออ้อนป้าแดงถ้าทำให้ผมโอนให้พี่เอื้อหนึ่งร้อยบาท
เอ้ยได้เบ็ดมาแล้วมาตกปลาดีกว่า
ไม่ดีไม่ได้ไม่ได้โอ้ แต่ละคนโดเนทมาไม่ได้ยังไม่นี่ก็จะจิ้นกันอย่างเดียวเลยเฮ้ยจุดคุณดูต้องใจเย็นๆก่อนนะครับ
ป้าแดงคนแบบไหนครับเครื่องหมายดอลลาร์เครื่องหมายดอลลาร์ชอบคนแบบพี่เอื้อ
อ๋ออร่อยครับ มีคนโดนเรียก
ร้องไห้แล้วคิดถึงเอื้อนเห็นปะ
อะไรนะคิดถึงเหรอ
เออเดี๋ยวคิดถึงเอื้อ
เด็กคิดถึงหรือป้าคิดถึงครับ
ทำไมคุณถึงล้มครับผมมันเกิดอะไรขึ้นทำไมคุณถึงล้ม
ผมโดนแซนด์วิชครับมันมาจากหลายทิศทางมากครับ
แล้วคุณอยากมีชีวิตต่อไหม
ผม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 ยอมครับทำไมครับทำไม
ต้องทำไงเร็วต้องทำไง
อ๋อ
ต้องทำไง
ต้องต้องต้องพูดว่าอะไรครับชุบชุบได้ไหมครับ
อะอะไรนะไม่ค่อยได้ยิน
ชุบผมได้ไหมครับ
อะไรนะอะไรนะไม่ได้ยินอะเอาพูดอีกทีดิ
ตายดีกว่า
ดีๆเอาดีๆดิ
ชุบหน่อยได้ไหมครับ
เออ
ชุบหน่อยได้ไหมครับ
ป้าแดงอย่าเขินครับหมาเด็กอ้อมหน่อยทำเป็นเสียอาการเดี๋ยวโดนหมาเด็กเล่นนะครับ
โอ๊ย หากใครกำลังมองหาบริการดีๆในแมป เก้าสิบเก้า คืนในป่าต้องที่นี่เลย โชยะช็อปมีทั้งไก่เพชรไก่ไซบอกไก่นะคะหรือบริการกด game pass ราคาถูกก็มีนะ ลิงก์หน้าโปรเลยจ้า